ครับผม พ่อสัมฤทธิ์ ลูกนาคาครับมาขอแนะนำตนแนะนำตัวนะครับเด้อ มื้อนี้ถือว่าเป็นวันที่ ขึ้น8ค่ำ เดือน6ครับปีพ.ศ. 2565มาขอแนะนำครับพญากุสุงนาคราช ปู่แสนปู่ดำแสนสิริจันทา ญาศรีปทุมมาครับเพื่อจะได้แนะนำให้พี่น้องเขารับทราบครับ แล้วก็เกี่ยวกับที่เสนอ เกี่ยวกับอาชีพครับอาชีพที่เฮาที่ถนัดเนาะบอกว่าสิเป็น ประกอบอาชีพด้านการเกษตรครับ เลี้ยงนกเลี้ยง นกกระทา เลี้ยงไก่ครับแล้วก็ประกอบอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อสิมาแนะนำพี่น้องให้รับทราบครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับปฏิหารย์เนี่ยประกอบอาชีพนำครับหลายสิ่งหลายอย่างครับที่สิได้เฮ็ดติดตามพี่น้องเขาต่อไปครับผมสาธุขอบคุณเด้อติดตามนะครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ลูกนาคาครับผมครับสาธุครับผมให้สุขๆมานานมานำกันครับ